เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไง ก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ ใจมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใด รักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไป จากเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรแค่นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คน เรา จะคู่กัน ไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ ใจมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปจากเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรแค่นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ ว่า เพียงเธอก็พร้อมสู้ต่อไป เธอจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรแค่นำแต่ก็ไม่ได้ทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลยจะจุดใจลงเอ่ยที่เธอคนเดียว จนตาย